โฮกิ เมื่อกี้จุนมาหาลูกแน่ แม่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่แกตะโกนว่าลูกต้องไปขึ้นเรือที่คิสกิซิตี้อะไรนี่แหละ ลูกก็รู้ว่าแกใจร้อนขนาดไหน แกไปก่อนที่แม่จะทันได้ถามซะอีก ว่าแต่เป็นยังไงบ้างจ๊ะลูก งานของลูกกับศาสตราจารย์นาคามาโดะคืบหน้าถึงไหนแล้วเหรอ
ฟูตาบะทาวน์
จนพุ่งออกไปเหมือนจรวดตามเคย แกตะโกนอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับการเป็นเทรนเนอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา อยู่ไม่สุขจริงๆ เหมือนใครกันนะเด็กคนนี้
ทุกคนออกไปผจญภัย แล้วพวกเขาก็ค่อยๆเติบโตขึ้น มาสโกะทาวน์
ไงฮุกิ นายรู้จักกับผู้อาวุโสของคานากิทาวใช่ไหม แกบอกแล้วว่าแกมีบางอย่างอยากจะให้นายดูน่ะ
คิสกิทาวน์ สวัสดีจ้ะ สบายดีนะลูก ตั้งแต่เรื่องยุ่งๆครั้งที่แล้ว ฉันก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลบางอย่างมา เรื่องที่ภูเขาเทนกัง ก็ทำให้ฉันกังวลมากเหมือนกัน แล้วยายก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งในศาลเจ้า มันค่อนข้างเก่ามากเลยนะ ลองดูสิลูก มีข้อความว่า เผ่าเกียร์ โปเกมอนที่เชื่อมโยงมิติอวกาศ ดูเหมือนว่าจะมีโปเกมอน2ตัวในภูมิภาคชินโอสมัยโบราณ โดยพวกมันเป็นสัญลักษณ์ของมิติเวลา และมิติอวกาศของชินโอ หนังสือเก่า คุณเริ่มอ่านมัน เมื่อโปเกมอนตัวนั้นถือกำเนิด สติปัญญาก็บานสะพรั่งในหมู่พวกเรา ทำให้ชีวิตของพวกเราสมบูรณ์ขึ้น เมื่อโปเกมอนตัวนั้นถือกำเนิด อารมณ์ความรู้สึกก็บานสะพรั่งในหมู่พวกเรา ทำให้เรามีทั้งความสุขและความเศร้า เมื่อโปเกมอนตัวนั้นถือกำเนิด เจตจำนงก็บานสะพรั่งในหมู่พวกเรา กระตุ้นให้พวกเราลงมือทำคิซากิซิตี้ อยากจะขึ้นเรือไปแบทเทิลโซนไหม อ้ายงั้นก็ออกเรือกันเลย Fight Area โอ้ไงโคกิ ทำไมมาช้าจัง ปรับเลย100 ล้าน ฟังนะ เราจะกลายเป็นเทรนเนอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล นั่นคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ เพื่อฝึกฝนตัวเองกับโปเกมอนให้เก่งขึ้น เฮ้ โทษทีนะ แต่อดไม่ได้ที่จะได้ยินนะแต่เทรนเนอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลงั้นเหรอ คงจะยากมากเลยนะ เพราะนายกำลังพูดถึงฉันไงล่ะ เพื่อพิสูจน์เรื่องนั้น ฉันกำลังจะไปที่ภูเขาไฟเดี๋ยวนี้แหละ ดูงงๆนะ ไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆเลยว่างั้น เอาล่ะ จะบอกให้ฟัง ที่นี่คือ Battle Zone โอเคนะ สุดทางของมันคือภูเขาไฟ และลึกเข้าไปข้างในภูเขาไฟนั่น น่าจะมีสมบัติอยู่ แล้วไง เรื่องใหญ่อะไรกัน ถ้าฉันเจอสมบัติก่อน มันจะทำให้ฉันเป็นเทรนเนอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลงั้นเหรอ ถ้างั้นฉันก็จะไป โคกิ และนายด้วย คนแปลกหน้า สมบัติชิ้นนั้นต้องเป็นของฉัน แต่ก่อนอื่น ฉันจะไป Battle Tower ก่อน เจอกัน เจ้าหมอนั่นอยู่เฉยๆไม่เป็นว่างั้น เอาเถอะหวัดดี ฉันชื่อบัค และถ้าเจ้านั่นคิดว่าจะเอาชนะฉันได้แล้วหรอกก็ คิดผิดแล้วล่ะ ว่าแต่รู้จักเทรนเนอร์จอมดีดคนนั้นหรือเปล่า นายควรจะตามไปนะ แล้วบอกด้วยว่าอย่าประมาทภูเขาไฟ แต่รู้อะไรไหม นายควรจะไปฝึกฝนที่ Battle Tower ก่อนดีกว่านะ ฉันไม่คิดว่านายจะมีโอกาสไปถึงภูเขาไฟได้เลยถ้าไม่ทำอย่างนั้น ไว้เจอกัน Battle Park มุมบริการแลกเปลี่ยน ขุมสมบัติของรางวัลสุดอลังการ โอ้เอออะไรเนี่ย อุ๊ย โทษทีนะ ฉันรีบไปหน่อย โอ้ เดี๋ยวนะ เธอคือ โคกิคุงลูกคุณอายาโกะนี่ โอ้ นึกถึงวันเก่าๆเลย งั้น ถ้าเธออยู่ที่นี่ แกก็คงอยู่ไม่ไกล น่าสนุกนะเนี่ย แล้วเจอกัน โอ้เอออะไรเนี่ย โอ้ ไง โคกิ มา Battle Tower เหมือนกันเหรอ เราตัดสินใจมาดูว่าตัวเองเก่งแค่ไหน ก่อนจะไปภูเขาฮาร์ด แต่คนที่นายเพิ่งคุยด้วยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เรามาถึงที่นี่ได้ด้วยพลังของตัวเอง คงอีกไม่นานหรอกที่จะได้เจอกับแก ไว้เจอกันนะ โคกิ เราจะไปฝึกให้เก่งขึ้นที่นี่ Battle Tower รวมตัวกันเถิด เหล่าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย มิโอซิตี้ อยากจะออกเรือไหม อายอายถอนสมอ เกาะเหล็ก
เรา battle กันหน่อยนะคะ การปีนี้ที่น่าเบื่อนี่จะได้ดูมีสีสันขึ้นมาหน่อย พวกเราคงไม่ชนะหรอก ถ้ามัวแต่เล่นอยู่แบบนั้น
เธอคือ ผมโคกิครับ โอเค โคกิคุง ฉันชื่อเก็นนะ ฉันเป็นเทรนเนอร์ และใช่ มันก็แปลกไปหน่อยที่มาฝึกฝนอยู่ที่นี่ ถ้าเธอต้องการ เราร่วมทีมกันได้นะ โปเกมอนป่าที่นี่กำลังกระสับกระส่าย คุณตัดสินใจร่วมเดินทางกับเก็น ถ้าโปเกมอนของเธอบาดเจ็บ ฉันจะรักษาพวกมันให้
การเอาชนะเธอจะเป็นชัยชนะติดต่อกันครั้งที่100ของฉัน ขอให้เป็นการ battle ที่สนุกนะ
ฉันจะอัดความกลัวจากกำปั้นของฉันใส่พวกเธอทุกคนตามสไตล์คาราเต้เลยเจ้าพวกกุ้ย
เธอไม่รู้หรอกว่ามันน่าหงุดหงิดแค่ไหนที่ต้องแพ้ตอนนี้ หลังจากที่พยายามมาทั้งหมด
ขอโทษด้วย ฉันพูดจาไม่ดีไปหน่อย ใช่ไหมล่ะ
โปเกมอนแกร่ง คนเก่ง บอกฉันทีสิ ฉันจะไปหาที่ฝึกที่ไหนที่ดีเท่าที่นี่ได้อีก
ถ้าเรา battle กันที่นี่โปเกมอนของนายก็จะเก่งขึ้น และของฉันก็จะเก่งขึ้นด้วย นั่นเป็นเรื่องดีสำหรับเราทั้งคู่ มีอะไรให้ไม่ชอบล่ะ มาลุยกันเลย
เก่งนะ นายผูกพันกับโปเกมอนของนายได้ดีเลย
รู้ไหม ฉันคงจะดีใจมากถ้าชนะได้ คงจะดีมากเลย ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว พวกนายเป็นคนทำให้โปเกมอนกระสับกระส่าย ฉันไม่สนว่าพวกนายจะมีเหตุผลดีๆอะไร แต่ฉันไม่ต้องการให้พวกนายนำปัญหาเข้ามาในเมืองของฉัน พวกเราคือแก๊งกิงกะ เราจะเอาโปเกมอนทั้งหมดที่เราต้องการ ใช่ไหมล่ะ คู่หู พูดถูกเลยพี่ชาย นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราจะทำ พวกเรากำลังลักพาตัวโปเกมอนทั้งหมดจากเกาะเหล็กที่ผุพังนี่ไป เพื่อแบ่งปันทั้งความสุขและความเศร้าทั้งหมด นั่นคือวิธีที่เทรนเนอร์และโปเกมอนทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในชินโอ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาท้าทายหลักจริยธรรมนั้น มาเถอะโคกิคุง การ battle นี้เราจะแพ้ไม่ได้ รู้สึกเหมือนอยากจะร้องไห้เลย มันน่าเศร้ามาก เป็นการรวมทีมที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย หยุด ฉันบอกให้หยุด การรวมทีมของพวกแกมันสุดยอดมาก ทั้งพวกแกสองคน และโปเกมอนของพวกแกด้วย ไปกันเถอะคู่หู พูดถูกเลย พี่ชาย ถึงยังไงพวกเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแผนการใหญ่ของแก๊งกิงกาคืออะไร ขอบใจนะ เธอช่วยฉันไว้มากจริงๆ ฟังนะ ฉันมีไข่โปเกมอนอยู่ ช่วยรับมันไปดูแลได้ไหม ครับ ขอบใจนะ ฉันอยากให้เธอพาโปเกมอนที่ฟักออกมาจากไข่นั่น ไปเห็นสถานที่ใหม่ๆทุกประเภทเลย การได้ใช้เวลาร่วมกับเธอเป็นเรื่องที่สนุกมากเลย จากนี้ไปฉันตั้งใจว่าจะไปทดสอบฝีมือตัวเองในที่อื่นๆ หวังว่าจะได้พบกันอีกนะ ตอนกลับก็ระวังด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป